มาขนาดสุดท้ายจบ ไปค่ะ
เกมนี้
เออ
เกมนี้เล่นข้ามปีจริงๆ
เอ๊ะ
เขาบอก Fighting for Host to Continually อ่ะ
เจ๊ป๋อมกดสตาร์ทยัง
ไป
After the prince's nightmare.
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ด่านจบด่านจบ
ปรากฏว่ามีด่านต่อทำไงอะเจ๊
โอ้ย หนาวจัง ต่อภาคห้า
ชีวิตจริงเหรอหนาวอ่ะ
ในเกมสิ
หล่อนยิงธนูไฟเร็ว
รู้พลังสังหาร
สังหาเลยเปิดประตูอย่างเดียว เพอเจอร์นะหล่อนน่ะ
เว้ย เซเลอร์มูนไง
ไป
อันนี้ไม่สวยเลยอ่ะ
เอออะไรเนี่ย
ถึงทึบ อุ้ยข้างในอะไรอ่ะ
เฮ้ยอันนี้มีอะไร
เออ อ๋อ
อุ้ยนี่มันเราอยู่ในคาตาคูม
ฮะคัตตาคุมคืออะไร
อยู่ในสุสาน
ทูมไรเดอร์
สุสานใต้ดิน
สุสานคน สุสานคนเป็นอ่ะเจ๊ป๋อมเคยดูไหม
นี่เห็นไหม
หล่อนแข่งให้หน่อยดิแข่งแข่งเอาฝั่งซ้ายอ่ะ
ว่า
เนี่ยนะ
อ่ะลงมา
เออ
แข่งแล้ว
ลงมาขัดกระเทย
อ่ะแล้วก็
เออ
เออฉลาดมากเนทโอ้ยเนทฉลาดจังเลย
ผ่านมาหมดแล้วค่ะ
เจ้าของเลี้ยงดีเนาะ
เนทเอากล่องมาอันนึงมันเอามาผูก
เฮ้ยข้างบนข้างบนเออ
ขอกล่องมาอันนึงมันเอามาผูกตรงนี้ได้นะอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวนะ
กระเทยบวกกันค่ะ
โว้ย ไม่มีพ่อของอีมดใช่ไหมรอบเนี้ยอ๋อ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 
เยี่ยว เจ๊ปอบ
โอ้ยเนทอย่าเอาหมามาใส่หัวฉันฉันจะตาย
แล้วเยี่ยว
หาหมาใส่หัวอันนี้เนี่ยพ่อของอีมด อีบ้าเออตายซะ
โอ๊ยจะปิดฉากแบบ finale สักหน่อย
ฉันเกลียดอีหนามยอกกับหนามบ่งนี่มากเลยว้าย
อากิ้งไปเลย
เจ๊มันมีกำลังจะบอกว่ามันมีอันนี้ด้วยเออ
เออ
ไปเลย เจ๊ไปเลย
ไปเลย มีให้ต่ำ
ว้าย ลงตรงกลางนะลงตรงกลางนะ
อ๋อต้องกระโดดต้องกระโดดตรงนั้นต้องกระโดดนะ เนี่ยหลอดต้องกระโดดเออ
โหกลวยมาก
เจ๊ไปบอลอันขวาสุดดิใช้บอลอันขวาสุดเจ๊ใช้บอลอันขวาสุดแล้วเหลือบอลนี้ไว้ให้หนู
โอแปลแรก
เดี๋ยวดิ เอาเนี่ยไม่เอามาที่ไปไง
ไม่เธอก็ไปสิ
หลอดก็กิ้งไปสิ
เออเธอก็กิ้งไปเรื่อยๆสิ
มันติดตรงนี้จะต้องกระโดดไปฝั่งโน้น
ไม่ก็กิ้งเราก็กระโดดไงทำเหมือนเน็ตเมื่อกี้
หลอด เออกิ้งแล้วก็กระโดดไงเออทำเหมือนฉัน
กิ้งกิ้งเรากระโดดไปอ่ะเธอเร็วไปนิดนึงเธอเร็วไปนิดนึง
เออหลอดต้องช้าๆหน่อย
คือจริงๆอันเนี้ยคือเรากระโดดได้เรากระโดดแล้วแบบกระโดดให้ถึงบอลน่ะ แต่เจ๊ป๋อมกับเน็ตอะสบายพุ่งได้
อ่ะ
อาจจะปอบอ่ะ
อะ อย่างวะ เออตายกัน <laughs> ผักเป็นปลา
ค่อยๆตายกันทีละนิดอ่ะค่อยๆไปอ่ะเธอก็เออ
อ่ะเหยียบมันง่ายๆนี่เอออ่ะ
ของฉันเนี่ยลำบากเพราะว่าฉันไม่มีอ้าวเราไปว้าย ฉันน่ะลำบากเพราะฉันไม่มีท่าพุ่งเนี่ย
ปอบเราปล่อยคนตายอีกแล้วนะ
เออจริงๆอ่ะเน้นเอาบอลไปข้างนู้น
เออ
เดี๋ยวถ้าบอลมาให้มันชิดทางซ้ายแปมโดดมันไม่ได้
ข้างบน รอน ข้างบนมันมีไอ้นี่ข้างบนมีผลึกแก้วเอ๊ะครับ
เดี๋ยวให้แปมมาก่อน
แป๊บหนึ่งกูยังไปไม่ได้เลย
เออ
นี่แน่
คือฉันน่ะกระโดด
เดี๋ยวแปมจะถึงแปมเอาบอลมาทางซ้ายสิเอาบอลเออไปชิดๆเออนั่นแหละ
กระโดดเลยรอดเอาเลย เอาเลยรอดฉันเชื่อว่าหลอดทำได้ไป
เออไปเน็ตไปเออแค่นั้นแหละ
ออกข้างบนมันมีผลึกเงินมายาด้วยเนี่ย
ต้อง
อ่ะเน้นเอาบอลมาสิ
หลอดเชื่อมเร็ว
เจ๊ป๋อมพุ่ง
หวานเดือนปี
โอ้อ้วนเร็วๆ มาเอ
เออ
เออ
อ อุ๊ย เอะ
เฮ้ยมีอีกว่ะ
<laughs>
หมดยัง
ทาง
นี่ก่อน
ตลอดพุ่งแล้วแหละ
เอาไม้ไหม
กระโดดกระโดดเกาะแล้วก็ไม่เธอก็กระโดดเกาะอันนั้นเราก็ไปเลยสิมันมีที่ให้เกาะอยู่เห็นไหม
เจ๊ปอบ มันเสี่ยวกีอะหลอด
เนี่ยมันหลงมาตายเออ
อุ้ยมีของด้วย
หมดยากหมดยากอุ้ยเยอะเชียว
จดหมายรัก
มีจดหมายด้วย
จดหมายรัก จากพระราชาตาแดง
อย่ามายะน้องแรงน้องเจ็บหัวเข้า
อันนี้ต้องใช้ มันมีแม่เหล็กอยู่ด้านบนนะ
ปิยะบ่ได้ มันฆ่าสัตว์เป็นร้อยตัว
โอ้
อ๋อมันโดนไม่ได้ ต้องใช้บอลยางเหรอ
ปิยะบ่ได้มันฆ่าสัตว์เป็นร้อยตัว
อ๋อม
แล้วใครสร้างสุสานแบบนี้นะอยากรู้
มันกันพวกเราเข้ามาไง
แล้วก็เอา
ฉันว่า ฉันว่าหลอดต้องทำไอ้นี้แล้วแหละหลอดต้องเสี่ยงชีวิตแล้วแหละแบบไหม
เสี่ยงชีวิตยังไงอ่ะ
เร็วๆหลอดต้องเสี่ยงชีวิต
อ๋อมเดี๋ยวนะ
ผูกเชือกอะหลอดผูกเชือกเป็นใช่ไหม เชือก เคยเรียนลูกเสือไหม
อ้าวทำไมไหล
เคยเรียนลูกเสือเงื่อนเงื่อนพี่รอดอ่ะ
ไม่รู้จักรู้จักแต่เรื่องพิโรธ
เออเอาอันนั้นแหละเออแล้วเราก็ผูกเออ
มันต้องมีอีกอันหนึ่งว่ะ
เหลือทางขวาเน็ต
แล้วแปมก็ฟรีซ
อุ้ยแอะ
อ้าว
อันนี้ฆ่าตัวเองนะคะฉันไม่เกี่ยวนะอันนี้ฆ่า
เดี๋ยว
เออ
ตัวเองนะ
ฟรีซแท่นไม้
ฉันลืมฉันจะยิงธนูฉันจะยิงธนูใส่อันนี้เฉยๆโทษที เดี๋ยวนะ
เชื่อมก่อน
เอ้าทำไมเชือกขาดอ่ะ
อ้าว
อะไรวะเนี่ย เอาใหม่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 
หลอด แล้วทำไมตอนแรกมันทำได้อ่ะ
เออเอาใหม่ดิ โอ้ยกูโดนดอกไม้นิดนึงไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย
หลอดอยู่นิ่งๆแล้วเราก็
เฮ้ยทำไมมันทำไม่ได้อ่ะ
เน็ต เห็นโล่ที่ฉันวางไหมเอาไม้วางให้แปมเดิน แค่นั้นแหละแล้วก็เชื่อม บนเชื่อมล่าง จบ
เออ แล้วก
เสร็จแล้วก็เปิดอีนั่น
็
ออกมา
ออกมา แปมถอยมาก่อน เปิดอีนั่นน่ะ
ค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนนะ
แล้วแปมก็ฟรีซ
เออ
แค่นั้นแหละ แล้วไปทางไหนต่อออกข้างบน
ข้างบนข้างบน
เอ
แล้วไปยังไงวะเนี่ย
หลอดไม่ต้องฟรีแล้วเดี๋ยวเราเตรียมตัวกระโดดนะ
ไม่ต้องฟรีหรอ
เออเลิกฟรีเลย่
หนึ ง
ขอบเตรียมตัวกระโดดนะ
สอง
อีบ้า
เน็ตง่ายกว่าไหมถ้าเธอเอากล่องมาเพราะเราไม่ต้องใช้แล้วอ่ะไอ้นี่มันฟรีอยู่อ่ะ
ก็กล่องกระโดดเจาะ
เออ เธอก็เอากล่องมาวางเรียงกัน
อี นี่จะเล่นเสี่ยวอีนี่จะเล่นเสี่ยวดูออก อีบ้า อ่ะเนี่ย
เออ
เป็นไงเล่นเสียงไป
เออกูติดมาร์กแล้วติดมาร์กแล้ว
อ่ะช่วยไม่ได้นะคะอ่ะ อู้ พวกนี้
เห็นไหมไม่มีหนูขึ้นมาไม่ได้หรอก
เห็นไหมเล่นเสี่ยวค่ะเจ๊ปอบมันต้องเล่นเสี่ยวมันต้องเล่นเสี่ยว
อีบ้า ดีนะฉันยืนถูกตำแหน่ง
<laughs>
อ่ะขึ้นไป
โอ้
เว้ยนี้อ๋อรู้แล้ว
โอ้ โอ
หน่อยจะเก็บ้ได้มันได้ไปยืนขยับทางซ้ายหน่อยหนึ่งดิ
นี่ฉันมีแท่นอันนี้ให้เหยียบฉันมีแท่นอันนี้ให้เหยียบเหยียบได้ไหมเออ
พี่ยังไม่ได้เก็บเลย
เราเจ๊ป๋อมจะเอาอันนั้นเหรอเออ
อู้ตั้ง 3-4 อันเก็บไม่ถึงเว้ย
มาหนู
โอ้ย
เราไม่เอาแล้ว
<laughs> กระเทยจะกิวเต็มหมดแล้วนี่
อันเนี้ยเจ๊ป๋อมมาเก็บได้มาเหยียบมาเหยียบเออ ส่งขึ้นไป
แล้วเธอมาไงอ่ะ
ก็ นั่นดีวะ นี่
ปั๊มเยอะไปแด้
อ๋อ แต่เชื่อม เชือกได้ไหม
เชื่อมนี่หนูขึ้นอย่างนี้แล้วกันเจ๊ป๋อมเหยียบไว้เหยียบไว้เหยียบไว้เออใช้น้ำหนักให้เป็นประโยชน์
เออ
เออนางอ้วนจิมิโอ้โห
อันนี้
มึงเสียงว่าเก่าอีก
อีเหี่ยว ไปเร็ว ยังไงเนี่ย
มันมีดอกมันมีอีดอกเขียว
ว้าย
มันมีดอกเขียวอยู่อ่ะ
อ๋อ
อย่างเงี้ยได้ไหมเออ
แต่
หัวหล่อนชนอะไรหรือเปล่า
นี่หนูเชื่อมให้ละ
เว้ยเว้ย
แล้วก็ข้างบนต้องใช้
โอ
เทปบอก
้
อม
อ่ะแชร์ให้อันหนึ่ง
อันนั้นต้องให้ฉันบังไหม
ไอ้ต้องให้เน็ตเอาไอ้นี่ขึ้นไป เออ เราต้องให้เจ๊ป๋อมขึ้นไปบังให้ก่อน
พัง โอ้ย
ไม่เนี่ยก็เอาไม้ต่อเป็นตั้งๆแล้วก็บังได้ อ๋อโอเค
ไปได้เลยค่ะ
เออใครจะพึ่งโล่หลอด
รอดได้ยังไง
อุ้ยสัตว์เกลียดอันเนี้ย
อ๋ออันนี้เนี่ย
อันนี้งงมาก
เน็ตอันเนี้ยฉันจำได้อยู่นะ
นี่งงมาก
<laughs> ที่เราเป็นบ้า
เวียนหัวมาก
หลอดมายืนตรงนี้เร็วหลอดมายืนตรงนี้กันให้หมดเร็วๆดอกทองดอกทองเร็วๆดอกทอง
จำได้ว่าอันนี้เราเป็นบ้ากันอยู่นะ
อ่ะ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 เตรียมตัวกระโดดนะหนึ่งสองสาม
ว้ายมีคนไม่ขึ้นมาหนึ่ง
มันไม่ทัน
เอาไม่
เอ้า
แต่มานี่ มานี่
เตรียมตัวนะหนึ่งสองสาม
หวานเดือนปี
เนี่ยเห็นป่ะเอาได้แล้วโอเคโอเคโอเค
หลอดฟีด
เดี๋ยวไปฝั่งขวา
อันนี้ฟีดอันที่เราเหยียบอยู่เนี่ย
เออ
เร็วเร็ว
เอาไป
โอ
เอามาทางนี้
้ อะอันนี้มันแค่เก็บของนี่
ไม่เอานั้นเอาขึ้นมา
หลอดฟีดข้างบนเร็วหลอดฟีดข้างบนฟีดข้างบน
ปีบนหัว
ฟีสข้างบน
อ่ะ
อ๋อ
แล้วก็ลง
โอ้ยเจ๊ป๋อมตัวนาง
รอดนะบี้ฝั่งนู้นหอย
<laughs> เออ
อ๋ออีกายอีกาย
อย่ากระแทกสิคะอันนี้ขึ้นไปก่อนเนขึ้นไปก่อนเนขึ้นไป
The prince down here.
ขึ้นไปขึ้นไปเออ
Down here in the dark, he will turn into a shadow,
บอกอยากมีผัวไม่ไหวแล้ว
I will become the prince instead. I will
อ๋อ
อันนี้ก็วาง
have no qualms using our magic powers.
ไม้ ให้แปม
I will be the
ไม่เป็นไรหนูน่าจะขึ้นได้อยู่มั้ง
อ่า
เชื่อม
ไม่ได้ว่ะ
แล้วก็โหนขึ้นมา
ต้องให้เน็ตเน็ตขยับอันนี้ได้ป่ะรู้สึก
หล่อนอ่ะหล่อนขึ้นข้างบนสิเร็วๆหล่อนยืนไปมานี่เดี๋ยวจะ ทัวร์นครสวรรค์
โอ้โห
มิสแกงนครสวรรค์
โอ้ไหน เมื่อไหร่กูจะถึงเนี่ย
หอยเล่นอะไรเน็ตเธอก็เสกกล่องมาอันหนึ่งแล้วแปมก็เชื่อมเชือกแล้วก็โหนขึ้นไปจบ
โอ๊ยฉันตั้งใจจะเสกกล่องนะมึงแต่ว่ามันกลายเป็นไอ้เหี้ยนี่ตลอดเลยอะเมาส์ก็ไม่มีคีย์บอร์ด
เออแค่นี้
อย่าปั๊มเหยียบให้หนู
ก็พัง
เอา
ก่อน
อ้าวเจ๊ป๋อมทำไมหล่อนไม่ไปยืนเหยียบตามหลักสูตร
เนี่ยถอยหลังมา อันนี้นี่ดูดไว้ดูดไว้เออมันจะได้ไม่ขยับเอออ่ะ
เออ
เนี่ย
ไว้หาผิดทาง
มึงอันเนี้ยกูกันได้ค่ะเจ๊ป๋อมไม้อันเนี้ย
โอ๊ย
<laughs>
ปอมเนี่ยไม่ระวังทัวร์เหรอ
ไม้หล่อนมันเส่งเคร่ง
หล่อนฉันต้องดึงไปอีก
<laughs>
อุ้ยแรงเยอะนะเธอเนี่ย
<laughs>
หล่อนรีบๆเร็วรีบๆมา
อุ้ยข้างบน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 ต้องชิ่ง
ไฟก่อนอีดอกไฟก่อนค่อยซิ
โอ้โอ้โอ้
โอ้โห
เอากูตายเลย
ต้องฆ่าอีแพ้ก่อนอย่าเพิ่งขยับแพ้เออ เออ จัดการต่อสอง ข้างด้านซ้ายให้
อีหน้าเบ้าโอ้ อีหน้าเบ้าโอ้ ว้ายอีหน้าเบ้าอย่าตีนะอีหน้าเบ้า
นู่นเนี่ยตายแล้ว
อ้าวตายด้วย
เออ
อุ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้มีแม่เหล็กข้างบนมีแม่เหล็กข้างบน
แล้วเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะช่างมันเถอะ <laughs> แต่สุดท้ายแล้ว
โอ้
มีอะไรให้เก็บได้วยเหรอ
แน่ใจว่าด่านสุดท้าย
อ๋อเจ๊ป๋อมนี่มาเอาสินี่ไงตรงนี้เอง เน้นมาเอาเน้นเอาบอลมานี่สิ
ต้องกระเด้ง
เน้นขอบอลหน่อย
ของบนยาง
ยางมันเชื่อมกับอันนี้กับเชือกหนูไม่
ยังเลยเหรอ
เฮ้ย
ได้นะ
เฮ้ย
โอ๊ยเจ๊ปอบ
ทำไมไม่เชื่อมกับเชือกหนูอ่ะเอาบอลธรรมดามาเชื่อมกับเชือกหนูอ่ะ
เอ้ยนี่แหละ หล่อนทำแบบเฟรนลี่คอร์ดเร็ว
เออ
ทำแบบเฟรนลี่โฮบหลอดเร็ว ลอยไปสั่งให้มันลอยเออ แล้วหล่อนมาผูกติดกับลูกบอลชานหล่อนให้มันมาเออเออ
แถวนี้ก็ได้มั้ง
โอ๊ยแม่เหล็กอะเอาออกไปดีเอ้า
ว้า ย
บอกให้เอาแม่เหล็กออกไม่ได้เอาตัวออกไป
ดัน
อ้าว
อ้าว
โอ
มันกระดึงเล้ย มันกระดึงไปไหนก็ไม่รู้อะ
โอ้ไปไหนแล้ว อ๋ออยู่นี่มึง
เอามันกลับมา เฮ้ย
อ่ะ
ทำไมวันอ่ะ อ่ะอ่ะ
โอ้ยไม่เป็นโดนแม่เหล็ก
อ่ะ มันมาติดแม่เหล็กอะ วันเดือนปีหนึ่ง
แล้ว
อีแก่หอยไม่ได้แก่กะ วันเดือน อยู่อย่างนี้ฉันทำไม่ได้หรอกนะ อ่ะฝั่งนี้ก็ได้ มึงลงมา มึงขึ้นมาทำตีอะไรอากงอยู่ข้างบนเหรอเออ ฉันรู้แล้วเน็ตทำกล่องให้ฉันยืน3 อัน ทำกล่องให้ฉันยืน3 อันทำเป็นขั้นบันได
สามอันเราจะปอบจะกระแทกอะไร
เออน่ะน่ะ กล่องขอกล่องอย่างอื่นไม่เอาขอกล่องเออ สามอันฉันจะปีนขึ้นไปสู่ข้างบน
โอ้ยแป๊บหนึ่งเจียว ผลิต product ไม่ทันแล้ว
โอเค
ถึงเหรอ
แล้วทำอะไรอ่ะ
อ่ะ
ติดหัว
เอากล่องมาเป็นแม่เหล็กมันจะได้ไม่ขยื่น
อ๋ อ
เออแล้วก็ห้อยไป
เออเอาใหม่เอาใหม่
เออ
แล้วก็เอาบอล
มันจะได้ไม่ขยับเออไม่งั้นมันเลื่อนอ่ะ อ่ะวันเดือนปี
โอ้
อีกขอแรกกว่านี้ขอแรกกว่านี้
ใครติดใครถอยมาก่อนอีหอย
ขอแรงกว่านี้ค่ะ
ไปยืนหลังฉันนี่มาไปยืนหลังฉันนี่มา เดี๋ยวติดดิเออ เอาบักเลยบักเลย
เอาเยี่ยมมากนะ อีเทโอ้
อ๋อเอาเชือกธรรมดาแล้วกันเน้นเน้นขอใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาเป็นเชือกธรรมดาดีกว่า
เอาเมื่อกี้ใช้กราฟตี้เหรอ
ที่ไม่ใช่เชือกธรรมเออเอาจะปกติทำไม
ก็มันบักอะ
กระเท
ไม่บา
ย
เมื่อกี้ใช้เหมือนกองแกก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 
ในจอหนูมันไม่บา
จอฉันมันบักอะ
นี่อ่ะ
อ่ะถอยนะ
พุ่งเลยเนี่ยไปเลยเออ
เออแค่เนี้ย
แค่นี้
เออ
โอ๊ย
โอ้โหเพียบเลย
กระเทยถ้าทำปกติก็ผ่านแล้วเนี่ยเจ๊ปอบ
อะไร อะไร
โอ้โห เนี่ยไม่พอใจเนี่ยโยนไม้ทิ้งเลย
อะไรของร่อน
อันนี้ไปไงเนี่ย
ไม่รู้
ไปได้เหรอถามก่อน
ฉันว่าหล่อนอะไป <laughs> หล่อนอะไปได้แต่สองคนอะไปไม่ได้
มีเทวนาถได้แล้วไปได้
<laughs>
แล้วกูไปยังไงก่อน
เออ
คุณพี่คะ เน็ตรู้แล้วไปมึงเชื่อมึงนี้เชื่อมึงเชื่อกู เออแล้วมึงเฉียงขึ้นมึงเฉียงขึ้นมึงเฉียงขึ้น
ไม่เน็ตเชื่อมมาอีกอันนึงนะเดี๋ยวฉันเอาเชือกเชื่อมให้ได้ เอาแผ่นไม้อะเชื่อมมาอีกอันนึง
มันเชื่อมได้แค่อันเดียวของไอ้เจ๊ปอมอ่ะ เนี่ย
เดี๋ยวนะ
อ๋อเหรออ๋อเออเน็ตทำกล่องตรงแบม
มัน
เดี๋ยวก็ให้แบมเชื่อมเชือก ต่อกันสองข้างซ้ายขวา
ไม่แต่ตรงแต่ว่าเชือกตรงเนี้ยมันจะเชือกตรงเนี้ยมันจะร่วงไง
มันไม่ร่วงหรอกถ้าหล่อนอ้วนพออ่ะ
แบมยืนบังแบมยืนไปทางซ้าย
แปมก็จะตายนะอย่างนั้นนะแปมตายนะ
ยืนขวางเอาไว้ จะหล่นลงมาเหรอ
ตายก็ไม่เป็นไรหรอกหล่อนเกิดใหม่ได้
เดี๋ยวนะ
อ้าว
มันยืนไม่ได้มันไอ้นี่ไม่ได้อะ
ต้องให้เอาเชือกไปทางขวาอีกหน่อยหนึ่งเอ้ยกล่อง
เดี๋ยวนะ
เอากล่องมาทางขวาอีกหน่อยหนึ่งกล่องมันหมิ่นไปอะ
เน็ตมันมองเห็นหรือเปล่าอะ
เออแค่นั้นแหละเห็น
มองไม่เห็น
แล้วให้หนูเชื่อม
เชื่อมเลย
เจ๊ปอม
หนูจะเชื่อมยังไงเพราะหนูยิงไปไม่ถึงตรงนั้นน่ะหนูถึงจะให้ต่อไปอีก
อ่ะยิงไม่ถึงเหรอ
หล่อน
อันนึงไง
หล่อนเอาเชือกหล่อนอะล่นเชือกลงมาล่นเชือกลงมาเลย
คนเชือกลงมาคือไงวะ
ล่นลงมาล่นล่นล่นเออเสร็จแล้วหล่อนก็กระโดดลงมาด้วยมาเร็ว เอาอีกลงอีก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 
โรยตัวโรยตัว
เสร็จแล้วหล่อนปัดแกว่งเลยปัดแกว่ง แกว่งอีกแกว่งอีก
มัน
แข่งไม่ได้มันติด
อีก
ติดกำแพงขวามือมันจะแกว่งไงอะ
กำแพง
เอาอีก
มันแกว่งไม่ได้
แล้วตรงเนี้ยล่ะตรง
เดี๋ยวนะ ฉันรู้แล้วเนทขอแผ่นข้างบนอีกอันนึงขอแผ่นข้างบนอีกอันนึง
ฮะ
เอาแผ่นไม่เอากล่องเอาแผ่น
ว้าย
อ้าว
อีบ้า
เอาแผ่นต่อจากแผ่นที่ฉันเหยียบอยู่อ่ะเอออีกอันหนึ่ง เออเดี๋ยวนะ
เราก็ทำกราวิตี้สิ
หล่อนก็วาง
วางกล่องไว้ฝั่งนู้น หรอ
เน็ตมันจะวางถึงเหรอเน็ตมันไม่ถึงไง
ทำแม่เหล็กไหมหล่อนทำแม่เหล็กไหม
เจ๊เออเจ๊ป่อมทำแม่เหล็กเหรอ
ตรงไหนอะ
ลงมาดิลงมาดิลงหล่อนน่ะลงมาค่ะหล่อนน่ะลงมาก่อน เออแล้วผลักตรงนี้ให้ฉันค่ะโอ๊ตตายแล้ว
เอาเนอะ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 
ให้ฉันไปทำไว้ไหนตรงกลางใช่ไหม
ผลักค่ะ
โอ๊ย
ไม่ใช้ fairy hope
เน็ตอย่างเงี้ย หล่อนดันฉันตกนะ
ไม่เอา fairy hope เอาธรรมดา
เออ
นี่กูฆ่าตัวตายเลยเนี่ยเจ๊ป่อมอย่าเพิ่งมา
ว้ายแม่เหล็กว้าย
มันยังไม่เสร็จ
ตายแล้ว
อ๋อมันต้องทำสองฝั่งนี่ว่า
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวจะติดเชื้อสองฝั่งได้เหรอ เออทำมาแล้วนี่ว่า
ได้ก็ที่เราอุ๊ย
เออเออเออ
เน็ตจับใหม่ได้ปะเมื่อกี้ฉันยืนไม่ได้
ถ้าหล่อนยืนอ่ะฉันจะคุมแผ่นไม้ไม่ได้
เดี๋ยวนะ
อึ๋ง
โอ๊ย เดี๋ยวนะยังไงวะเนี่ย
หล่อน หล่อนแอนแอนหล่อนแอลก่อนหล่อนแอลก่อน
โอ้กล้วยมาก
มึง
เฮ้ยเฮ้ยได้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 มันได้ของมันว่ะ
มึงกลัวได้ เจ๊กลัวได้
<laughs> ได้เฉยเลยงงว่ะ
กลัวได้
อ่ะ
เดินมา
กูงงว่ะเจ๊ป๋อมกระโดดไหม
เจ๊ปอบ เอ
เออ
เออ
อ <laughs> เจ๊ปอบ
อ้าว
หล่อนเอาโล่แม่เหล็กมาดิ
ขอร่มแม่เหล็กค่ะ
อ้าวอ้าวอ้าวมาไง
โอ้ยไม่เอาตรงนี้เกลียดเกลียดไม่เอาตรงนี้เกลียด
อันนี้เนี่ยต้องทำอ้าว
What
เดี๋ยวนะ
โอเค
โอ้ยต้องใช้ fairy อ่ะต้องเอียดเอียด
อ๋ออันนี้จำได้แล้วเออใช่ใช่
ใช้ fairy อ่ะ หล่อนใช้ fairy ตรงนี้ให้หน่อยดิ ลอยลอยอีดอกบอกให้มาลอยเออ
แบบหนึ่งสิ หล่อนเอามาไว้ ทางโน้น
อ่ะหล่อนผูกเดี๋ยวนี้ผูกเลยผูกเลย
มันไม่ถึงว่ะ
แต่ละแน่นี่ลงไปหมด
โอเค อ้าวทำไมมัน ไม่ลอยวะเน็ต
อ๋อหล่อนแบบนึงหล่อนทำสองอันได้ไหม ลอยสองอันอ่ะหล่อนทำแบบลอยลอยเอาไว้สองอันอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เออแล้วหล่อนเชื่อมกับอีกอันหนึ่งที่ลอยลอยอ่ะ
ไม่ไม่เน็ตต้องบัง เออแล้วเน็ตก็ต้องบังคับไป
ไม่เจ ข้างล่างมันจะหล่น
ข้างล่างใช่ข้างล่างมันจะหล่นเดี๋ยวนะ
หล่อนเชื่อมเชือกอีกอันหนึ่งอ่ะเออ ทำลอยลอยอีกสองอันอ่ะ
ฮะ
แป๊บนึงนะมันเหมือนลอยลอยมันทำได้แค่อันเดียววะวะ
สองอันนี่ไง
แล้วก็เชื่อมกับอันไหนอีก
เชื่อมกับ กล่องชั้นอีกอันหนึ่งเนี่ย
<laughs>
อ่ะ
หล่อนมันถ้ามันมีเชือกสองอัน
<laughs>
อันนั้นอะ
เอาเชือกธรรมดาออกไปก่อน เออเสร็จแล้วก็ เออ
เดี๋ยวเราเชือกอันนี้มันหาย
ไม่เป็นไร
มา
มัน
ไม่เป็นไร
มามา
ต้องเป็นอันนั้นด้วยนั่นน่ะข้างบนน่ะ
ไม่เป็นไร
ลงมาลงมา
เออแปมลงมา
ลงมา หล่อนแค่ยิงก็พอละ
เนี่ยเชือกมันติดปะ
เออ
ว้ายเออเอา
ไม่ทัน
อืม
เกือบได้ละเกือบได้ละ
เมื่อกี้ หล่อนเอาใหม่หล่อนทำสองอันให้อะมันลอยก็พอแล้ว
แล้วแปมรอยิง
ขอยาวกว่านี้ไม่ได้หรอเชือกหล่อนอะ
อืม
<laughs> เออ
เดี๋ยวนะโอ๊ย
หล่อนแล้วหล่อนผูกอันเนี้ย หล่อนผูกแล้วหล่อนก็
อ่ะ
เอามาฉันหมุนก่อนอะ อะเสร็จแล้วหล่อนก็ผูกอีกอันหนึ่งอะเอาให้มันลอยอะ ไม่ใช่นี้สิ
แค่นี้เหรอ
ผูกอันเนี้ยเนี่ย เอาให้มันลอยอะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ย
อ่ะอ่ะอ่ะงงไปหมด
เอาหนึ่ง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 งงงง
ขอยาวๆหน่อยขอยาวหน่อยพอพอ
แล้วก็ผูกอันไหน
ผูกกับอันเนี้ยผูกกับอันนี้แล้วทำให้มันลอยน่ะเออเออเสร็จแล้วผูกกับอันเนี้ยผูกกับอีกกล่องอันที่สามน่ะ
ผูกสามอันเลยเหรอ เน็ต
เธออันเนี้ยยากหนูจำได้ว่าด่านเนี้ยยาก เจ๊ป๋อมลงมาเจ๊ป๋อมลงมา
อย่าไปยืนน่ะ
อ้าว
อ๋อเจ๊ป๋อมเอาแม่เหล็กไปอยู่ข้างบนได้ปะ
เอออ่ะนี่อ่ะ
หล่อนยิง
มันไปไม่
หล่อนยิงใส่ไอ้นี่หน่อยดิหล่อนยิงใส่เออ หล่อนฟีดหล่อนฟีดเอาไว้ด้านหนึ่งอ่ะ ฟีดเอาไว้อันล่างอ่ะ
อันไหน
อันเออ
เออยิงยิง
ยิงเลย
เย้
ไม่เห็นเปิดเลยโอเค
เปิดแล้ว อ๋อเน็ตเอาบอลมาไว้ข้างล่างป่ะมันมีที่ที่เชื่อมด้วยอะ
แปมฟีดเลย แปมฟีดเลย
เดี๋ยวนะ
ใช้ได้แต่ลูกบอล
ขอ บอลข้างล่างให้หนูต้องลงไปแล้วไปเชื่อม
สามอันเลย
ไปเลย
นะ
มาค่ะเจ๊ป๋อมเราก็ไปด้วย
ลงมาค่ะลงมาลงมา
วาย
เอากระเทยเอออะ
เอาหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ๊ป๋อมนายยังไม่ลงมา
หล่อนตรงนี้มัน
ฉันอยู่วันใหญ่
มีสีเขียวนะถ้าหล่อนเดินไปหล่อนตายนะ
เธอต้องมาขึ้นอันที่ฉันอยู่
อ๋อ
จากประสบการณ์ผู้ใช้จริง
ฉะนั้นเธอต้องกลับมาแปมเธอต้องกลับมาเออแล้วเน็ตก็ย้ายอีบอลนี้ไป
ไม่เราต้องวิ่งไปด้วยกันเราต้องไปพร้อมกันเราต้องไปพร้อมกัน
เฮ้ยตอนนี้ฉันเหยียบอยู่นะ ใครที่เหยียบอันใหญ่อยู่ตายนะ ใครเหยียบอันใหญ่อยู่ตายนะ
วิ่งพร้อมกันเจ๊ป๋อมไปวิ่งไปทางขวาสิ
เน็ตเอาบอลทางขวาออกมาสิ เออให้แปมเหยียบ
ไม่หนูลงไปไม่ได้มันตาย
เออ
เออเนี่ยอย่างเงี้ย
เออฉันมีบอลให้หล่อนก็ไม่เหยียบอ่ะ สวยเนาะ
ไม่
ไม่สวยเป็นสุสาน
มันอึมครึมอะ
หล่อนทำให้มันลอยสิ
มีมันมีที่ให้โหนทางนู้นด้วยแต่นะ
ทำให้มันลอยทำให้มันลอย
อันหนึ่งอันหนึ่ง
เออ
เออหล่อนโหนยิงเลยโหนยิงเลยตรงนู้นอ่ะหล่อนโหนยิงเลยไฟอ่ะ ยิงธนูไฟซะ เออปะ เออเป็นประตูกล ฉันอยากรู้อ่ะ
เร็วๆสิเอ๊ะอีนี่
ใครทำพวกเนี้ยต้องเริ่มมากันใครอย่ากันกูมาหาโซ่บอ
นี่ไงศพ
เจ๊ปอมยา อีเบน
ฉันจะกินศพฉันหิว
เบน
The
อ้าว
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 heroes now needed
เป็นผู้ชาย
เอาผ่านแล้วเหรอ
Celius to fight his own shadow,
อ้าว อ๋อนี่ไงอันนี้บอสแล้วอันนี้บอส
เออ
which he had himself
จริง อันนี้บอสตัวจริง
เอออันเนี้ยบอสแล้วค่ะ
summoned using his father's spell.
เดี๋ยวไปบอสกันค่ะกระเทย
And he